โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมในการมารีผมภูมิจะเพ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนตัวของ status ตัวละครที่เพิ่มขึ้นมาถ้าเราอัพตัวละครเนี่ยไประดับดาวแดงมีกรอบแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งอัพไปถึงใช่ไหมเผื่อหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังอัพไม่ถึงเพราะว่าเล่นสายฟรีเหมือนกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกิจกรรมอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมลืมพูดผมนึกว่ามันไม่มีกิจกรรมอันอื่นเลยนะพอดีผมไปเห็นกิจกรรมอันนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตลาดมืดยุทธภพใช่ไหมซึ่งของที่ผมแนะนำให้ซื้อเนี่ยคือทั้งหมดเลยยกเว้น2อันนี้ ผมมองว่า2อันนี้ไม่ค่อยคุ้มสำหรับใครที่ไม่ใช่สายเติมนะผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับนอกนั้นเนี่ยผมจะซื้อหมดอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับมันลดราคาเยอะมากปกติ5ชิ้นเนี่ยก็ประมาณ 1,250 นะครับอันเนี้ยซื้อมาเนี่ยได้ของแถมเยอะมากอันนี้ก็น่าซื้อนะครับแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับราคาเนี่ยปกติอันเนี้ย2,500นะครับเราซื้อในราคา 1,200 คุ้มครับกระดูกเหมือนกันนะครับกระดูกเนี่ยถ้าใครแบบว่าเผื่อแบบเอ้ยเราเล่นไปนานๆเนี่ยกระดูกจำเป็นมากๆในการอัพตัวละคร2,500เนี่ยคุ้มนะส่วนตัวคิดว่านะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยคือตัวนี้นะครับไอ้กล่องเนี่ยนะครับกล่องสีส้มเนี่ยนะครับ10กล่องเท่ากับ 5,000 คูปองนอกนั้นถือว่ากำไรครับรวมๆแล้วเนี่ยนะประมาณ 5,000 คูปองเหมือนกันอันเนี้ยคือคุ้มครับผมซื้อตลอดนะพวกกล่องพวกนี้นะครับแล้วก็อันนี้ครับคุ้มแบบโคตรคุ้มนะครับอันนี้คือซื้อเลยเพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ากิจกรรมต่อไปอีกประมาณ5วันเนี่ยนะครับ5วันอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมเปิดกาชา400ครั้งเพราะว่ากิจกรรมเปิดตัวของหีบเนี่ยมันมาแล้วใช่ไหมนะครับรอบนี้ไม่มาแสดงว่ารอบหน้าเนี่ยน่าจะต้องเป็นการเปิดกาชานะครับและนำว่าซื้อครับคุ้มมากๆนะแล้วก็อย่างที่บอกปัจจุบันนี้ มันมีกิจกรรมใช้จ่ายคูปองด้วยซึ่งกิจกรรมใช้จ่ายเนี่ยมันมี2กิจกรรมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนมันจะมี2กิจกรรมมีกิจกรรมนี้แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งใช่ไหม มันเป็นใช้จ่ายคูปอง นี่ครับเนี่ยใช้จ่ายคูปองครบ 50,000 เนี่ยผมก็จะได้ของประมาณนี้เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใช้จ่ายอะไรก็ค่อนข้างคุ้มนะครับในปัจจุบันนี้เนาะก็หลักๆจะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวละครฮาร์ลีควินของผมเนี่ยอัพเป็นเมื่อวานใช่ไหมครับจากตัวละคร4ดาวส้มมีกรอบกลายเป็น5ดาวส้มมีกรอบแล้วก็การอัพขั้นต่อไปเนี่ยนะครับมันจะเป็นในส่วนของตัวละครดาวแดงมีกรอบแล้วซึ่งสังเกตครับ ค่าพลังเพิ่มขึ้นมาประมาณ 60% จาก 1,200 ล้านเป็น 2,000 ล้านนะครับแม่งบวกพลังเยอะมากแล้วก็เศษที่ได้ใช้ครับจากปกติประมาณ380เศษถูกไหมครับรอบก่อนใช่ไหม360หรือ300 360พูดผิดประมาณ360เศษครั้งนี้ใช้ประมาณ480เศษครับเยอะมากนะแล้วก็อัพครั้งนี้นะครับแล้วก็จนกว่าจะ5ดาวแดงมีกรอบเนี่ยก็ใช้ประมาณ480เศษไปเรื่อยๆเลยแสดงว่าเราต้องใช้ตัวของเศษเนี่ยประมาณ 2,400 เศษในการอัพจากตัวละคร 1 ดาวแดงมีกรอบไป 5 ดาวแดงมีกรอบ และต่อจากนั้นครับเราถึงจะทำตัวละครขึ้นในส่วนตัวของตัวละครแบบเป็นระดับไอตัวของ ดาวเพชรเนี่ยต่อไปได้ ถ้าเราอัพเป็น 5 ดาวแดงมีกรอบแล้ว แล้วก็เมื่อดาวเพชรแล้วครับ เราจะได้ status พวกนี้มาด้วย เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะอัพตัวละครถึงแค่ประมาณ 2 ดาว เพชรมีกรอบนะครับ เพราะว่ามันจะได้ status มาประมาณนี้ประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่เขาก็จะอัพประมาณนี้ บางคนเนี่ยเขาก็ซัดทีเดียวขึ้นไปถึงระดับแบบว่า5ดาว 5 ดาวเพชรมีกรอบเลยก็เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะเห็นแค่อัพถึง 2 ดาวเพชรมีกรอบแล้วก็ไปไล่ทำตัวละครตัวอื่น เพราะว่าการทำดาวเพชรเนี่ยมันต้องใช้พวกเศษไอเทมนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่ครับพวกกล่องไอเทมเนี่ยที่ใช้อัพ ดัดแปลงสัตว์นะครับเนี่ยอันเนี้ยเขาใช้ในการ ทำตัวละครเป็นดาวเพชรด้วย เพราะว่าดาวเพชรเนี่ยเขาจะเรียกว่าดัดแปลงสัตว์นะครับ แล้วก็จะมีพวกไอเทมพวกนี้ด้วยนะครับ ที่ต้องเก็บเป็น100ชิ้นนะนี่ครับ หินดัดแปลงสัตว์เนี่ยใช้ในการดัดแปลงสัตว์ด้วยนะครับ แล้วก็การดัดแปลงสัตว์เนี่ยมันต้องใช้เศษตัวละครด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนเลยทำถึงประมาณ 2 ดาวเพชรมีกรอบก็พอแล้วประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ